นี่เราก็อยู่กันที่ศาลหลักเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ไหนคะ
วันนี้เป็นเดือนมกรานะครับ แต่ฝนตก
วัดพระแก้ว
อากาศตอนนี้
เบนคะอะไรอยู่ในมือคะ
สนับสนุนโดยผู้เดิน การเดินทางครั้งนี้สนับสนุนโดย
ผู้สนับสนุนรองใจดี
ผู้สนับสนุนหลักก็โค้กโคลานะครับผม
ใส่อะไรบ้าง
ไปกับพี่ไปเต็มที่กินโคลากับ ยาแก้ไอ
แบบเชี่ยมาก
ตอนนี้ถึงหนามหลวงแล้วนะครับหนามหลวงครับ
นี่ตรงนี้อะไร
ข้างๆเนี่ยจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ
อะไรนะเบส
อย่าเล่นอย่า
มุกนั้นมึงหยุดเลยนะ
ก็สนับสนุนโดยโค้กนะครับ
ผู้สนับสนุนรองใจดีของเรา
โค้กโปรโมท
โอเคไม่มีใครพูดเลยเนาะ
ค่ะไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
ให้ดูเฉยๆให้ดูการเดิน
ผมหล่อไหม
โอ้อีกแล้ว
ผมหลอก ไม่มีร่วงแล้วนะคะงานนี้ อุ้ยแบบเหมือนอากาศเป็นใจมากค่ะ โอเค
เราจอดรถไว้ไหนคะแตมอ๋อไปแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ไหนคะแตม
ไม่มีหยุดแล้ว เข้ามาใน
เราอยู่ต่างประเทศนะคะ
哇西哇啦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 ！
ค่ะตอนนี้เหมือนเราอยู่เหมือนเราไปต่างประเทศอะ
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับเราอยู่จีน
ค่ะตอนนี้นะคะเอาสาระนิดนึง วันนี้เราก็อยู่
ค่ะแตม อยู่ที่ไหนคะศึกษามาแล้ว
Emerald Buddha
ไม่
Temple
เออประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
Emerald Buddha Temple
ค่ะหรือ
Look at my mouth
ค่ะ
Emerald Buddha Temple
หรือชื่อไทยคือ
วัดพระแก้วค่ะ
ค่ะเราจะไม่เล่นมุกของเบนนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับคนไทยเชิญคนไทยเชิญทางนี้นะครับคนไทย
นี่ประตู อะไรนะประตูพิมานชัยศรี
พิมานชัยศรี ค่ะ
ค่ะ
เฟี้ยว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 ประตูเฟี้ยว ไม่เฟี้ยวหรอกดูดีทุกอย่าง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คนตายครับคนตายเนี่ย
อันนี้นะคะก็เป็น
คนใจ
นี่มีอดีตเลยตรงนี้ อดีตเยอะ
ที่นี่ที่ไหนคะสแตม
ในข้างในวัดพระแก้วนะคะ
มาตรงนี้ดีกว่ามาตรงยักษ์ครับ
อันนี้เป็นหมอพระฤาษีชีวกโกมารภัจจ์นะคะเป็น หมอที่ดูแลยาให้กับพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
อ๋อใช่หรือเปล่า
เป็น
ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่คือแบบรักษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นใช่เป็นรักษา อันนี้เป็นยักษ์
อ่ะเขาขายอะไรคะตรงนั้น
ใช่ที่สุดภาวะขายปลาสลิด
แต่อิชิตัน อยากไปวัดรุ่นน่ะ อยากไปวัดรุ่นน่ะ
ไปวัดอรุณ
วัดนี้เพิ่งเข้ามาเดินก่อนนะคะที่รัก
วัดอรุณเดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปอีกที อันนี้ปอน
อันนี้เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์นะจ๊ะ
ยักษ์นะเจ๊ เคยมาถ่าย
ไม่ค่ะถ่าย อ่ะคุณเบนซ์อธิบายหน่อยค่ะว่าตรง
นะ
ฮะ
นี้เป็นยักษ์
ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ก็ยักษ์ครับยักษ์
ช่วยอธิบายแบบว่าประวัติความเป็นมา
นี่ยักษ์เขียวครับ
ค่ะ
ใจแอน
ส่วนข้างๆก็เป็นยักษ์ขาวครับ แค่นั้นนะครับ
แต่เนี่ย
ยักษ์คิ้วครับ
ยักษ์
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ส่วนนี้ครับ
ยักษ์ไหล
ยักษ์คู่
อะ ช่างมันค่ะ
โอเค
เคยเที่ยวไทย
ขอมียักษ์อะไรเปล่า
ยักษ์วัดแจ้งนี่มีประวัติยังไงคะ
ยักษ์ฟัน
ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพมีจะมีแบบ
ก็คือจะเป็นวัดแจ้งกับวัดโพ
อันนี้
โอเคเราเจอ
คอย
ไม่ใช่ยักษ์
ตอนนี้
รักษา
อันนี้ทศกัณฐ์
เราเจอเนื้อคู่แล้วค่ะ
คอยรักษาทวารวดี
นี่คือเนื้อคู่ของแกมนะคะที่เดินไปนะคะ
เนี่ยทศกัณฐ์
Sleep with me ค่ะ Sleep with me
ไอเนี่ยทศพลหิมพานต์
ก็ยักษ์ที่คอยดูแลทวารวดีนะคะทวารวดีก็คือประ
แปลเป็นไทยด้วยค่ะ
นี่คือเรื่องจริง
ตูใช่ค่ะ
เอาอยากเห็นวัดอ่ะอยากให้ถ่ายเห็นวัด
ประจำอันนี้ ไม่ใช่ยักษ์ค่ะนี่เป็นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มี10หน้า
ใช่ ที่มีปัญญาถามอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ทศกัณฐ์
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตบกับทัวร์จีนกันนะคะตอนนี้
我小我头啊！
อันนี้ตัวสีเขียวคือทศกัณฐ์นะคะ
ขอบมึงเหมือนเด็กที่แบบเห็นกล้องถ่ายแบบ
จะเป็นยักษ์ที่คอยดูแล
ไม่มีอะไรครับวันนี้ผมมาหล่ออย่างเดียว
ทวารวดีค่ะ อันนี้อาจารย์นุสอนว่ายังไงพระปางเอ้ยไม่ใช่พระปาง
พระปาง
พระปางกิ่งเพชร
อันนี้เป็นเจดีย์ทรงระฆังเขาเรียกว่าอะไรเชฟอะไรวะ
พีเจเหรอคะ
เชเบอร์
บาไม่ใช่
เบลอะ
bell
แล้วก็คือ
bell shape
วันนี้เรามาเพื่อที่จะดู Trident นะครับ Trident
ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ Trident จะอยู่ข้างบน
ไทเดนหมักฝรั่งค่ะ
Trident จะอยู่ตรงนี้นะคะ Trident จะอยู่ตรงนี้แต่นี้จะเป็น bell shape ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
นี่เรียนมาเลยนะคะเนี่ย
นี่เป็นนี่เรียนมาจริงๆ
ขอบค่ะถ้าไปเล่นโทรศัพท์เล่นตา
เดี๋ยวจะพาไป ตรง อะไรนะโกดนะครับโกดของตีเพชรสารสีนะครับ
ไม่
ที่ชาตะมรณะอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
แบบแล้วเราพูดจาอะไรกันแบบ ไม่มีความติดเลทเอ้ยมีความติด
เฮ้ย เฮ้ยในกล้องเฮ้ย เดินตามมาได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวได้
เฮ้ย
ช่วงนี้เราสนับสนุนโดยอะไรคะเบน
โค้กครับต้องโค้กสิ มาวัดพระแก้วต้องโค้กสิ
นี่
คนที่ยืนถ่ายรูปอยู่ตัวเล็กๆยินน่ารักมาก
อันนี้นะคะข้างในก็เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต
พระแก้วมรกตค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าทางเราจะเดินลำบากครับคนเยอะมากครับ
หรือว่า Emerald Buddha เองค่ะก็คือเป็นวัดพระแก้วมรกตนะคะ วัด พระแก้วมรกตเนี่ย
ค่ะ
ตัวมรกตนี้มาจากพม่านะคะ
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมคะ
เรื่องจริงค่ะมาจากพม่า
แล้วมาประดิษฐานที่นี่เหรอ
เราได้จากพม่าใช่ค่ะและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ของประเทศไทยนะคะเพราะว่า ทุกฤดูเนี่ย ราชวงศ์ก็จะมาเปลี่ยนผ้าให้
อ๋อ
อย่างเช่นในหลวงจะมีในหลวงกับพระบรมโกษาธิราชมาเปลี่ยนให้นะคะหรือฟ้าชาย
ค่ะ ทุกฤดูเลย
ใช่ค่ะฤดูร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องนุ่มห่ม
<laughs> เป็นคนไทยปะคะเนี่ย
เป็นเครื่องนุ่มห่มของเขาค่ะ
อ่ะ
หนึ่งประโยคสำหรับวันนี้นะครับเด็กม.ปลาย กลิ่นตัวเปรี้ยวมาก อันนี้เรื่องจริงนะครับเดินผ่านมาเมื่อกี้
เมื่อกี้เดินสวนกันใช่ไหม
แต่ผมคิดว่าถ้าเขาขึ้นมหาลัยก็จะปรับปรุงเองนะครับ
โอเคค่ะ
เหมือนแยม
sorry
อะไรประมาณนี้
ขอบจะพูดอะไรไหมขอบ
ขอพูดอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ผมมา เป็นคนสัมภาระติดตามกลุ่มนี้
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าแกจะได้สามีกลับบ้านหรือเปล่า
ขอมีพื้นที่ในกล้องหน่อยได้ไหม
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นครุฑคุณ
แซมค่ะ
ถ่ายที่เขามีปัญหาอะไรกัน
หรือเปล่าเป็นยักษ์ ดูแล
ว่าเวลา
เขา
เขารับน้องเขาบอก คนจีนฟังเลยเขาก็ฟังกัน คนจีนฟังครับ
ไม่
เฮ้ยเขาตาม
อ๋อถ่ายรูป sorry
ไอ้แกมไอ้แตมเลย
ไม่ใช่ อันนี้นะคะพระปรางจะเป็นเรียกว่าคอนเชฟนะคะ ได้นะคะค่ะรอแก๊ปก่อนนิดนึง อันนี้นะคะ ส่วนใครที่เคยดูในหนังสือเรียนภาษาไทยตอนป.4 ค่ะ อันนี้จะเป็นอินทรชิตนะคะ
เฮ้ย
อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรคะแตมอธิบายตรงนี้เลยค่ะ
สุริยาภพนะคะ อันนี้เป็น
อันนี้ก็คืออะไรคะเนี่ย
ทางออก
ทางออกนะคะ
ทางไปถูกค่ะ โอเคพอแล้ว
โอเคแค่นั้นแหละ อันนี้คืออะไรคะแตมเนี่ย
อ้าว และอันนี้ไม่รู้น่าจะเป็น
เราจะขึ้นไปดูวัดเราจะขึ้นไปดูพระแก้วปะ
พระอุโบสถ
อยู่ทางนู้น
วัดพระแก้ววัดพระแก้ว
พระแก้วพระแก้วอยู่ข้างใน
พระแก้วมรกต เป็นมรกตที่ได้มาจากพม่าซึ่งเราไปเจอ
รู้
จากลาว
เออ
อ้าวตกลงเรา
จากลาวหรือพม่า
ลาว
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูป
อาจจะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเซลฟี่ก่อนเนาะ
โอเค ไปเซลฟี่ก่อนค่ะบาย